กรรมการกำลังจะปล่อยม้าเที่ยวแรกแล้วครับรีบซื้อตั๋วโดยด่วนครับ
มาออกแล้ว ขณะนี้ สุวรรณเทวีเป็นตัวนำโกลเด้นบอยเป็นตัวที่สองดวงจันทร์ที่สาม เพชรเทพีที่สี่ม้าชั้นยอดที่ห้าต่อไปเป็นชุ่มฉ่ำขณะนี้สุวรรณเทวีเป็นตัวนำ เพชรเทพีเป็นตัวที่สองโกลเด้นบอยที่สาม ดวงจันทร์ที่สี่ชุ่มฉ่ำที่ห้า ที่โค้งไปสามเพชรเทพีเป็นตัวนำ คู่กับสุวรรณเทวี โกลเด้นบอยเป็นตัวที่สาม ชุ่มฉ่ำที่สี่ดวงจันทร์ที่ห้าต่อไปเป็นม้าชั้นยอด หนุ่มจอมใจแม็กไกเวอร์ ที่โค้งไปสองออกทางตรง เพชรเทพีเป็นตัวนำ ชุ่มฉ่ำเริ่มแรงมาทางใน ขณะที่เพชรเทพีเป็นตัวนำ ชุ่มฉ่ำเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้ว นี่ชุ่มฉ่ำเป็นตัวนำเพชรเทพีเป็นตัวที่สองโกลเด้นบอยที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ สุวรรณเทวีเป็นตัวนำ โกลเด้นบอยเป็นตัวที่สองดวงจันทร์ที่สาม เพชรเทพีที่สี่เป็นตัวที่สองโกลเด้นบอยที่สาม ดวงจันทร์ที่สี่ชุ่มฉ่ำที่ห้า ที่โค้งไปสามเพชรเทพีเป็นตัวนำ คู่กับสุวรรณเทวี โกลเด้นบอยเป็นตัวที่สาม ชุ่มฉ่ำที่สี่ดวงจันทร์ที่ห้าต่อไปเป็นม้าชั้นยอด หนุ่มจอมใจแม็กไกเวอร์ ที่โค้งไปสองออกทางตรง ต่อไปเป็นม้าชั้นยอด หนุ่มจอมใจแม็กไกเวอร์ ที่โค้งไปสองออกทางตรง เพชรเทพีเป็นตัวนำ ชุ่มฉ่ำเริ่มแรงมาทางใน ขณะที่เพชรเทพีเป็นตัวนำ ชุ่มฉ่ำเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้ว นี่ชุ่มฉ่ำเป็นตัวนำเพชรเทพีเป็นตัวที่สองโกลเด้นบอยที่สาม